ไอ้ขวัญ
ฮะ
ขอช่วยน้องใส่หูกำ
ใส่หู
ใส่หู
ฮะ
เจ้า ไอ้ขวัญเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้ยเดี๋ยวใส่หู หูหูหูนี่มันกลับอะเนาะหูกลับ
ไอ้ขวัญต้องต้องแปลงตั้งๆเนอะ
แต่ตั้ง
เจ้า
แล้วก็ใส่เข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หูมันน้อย
น้อยนะกะ
เข้ายาก มันก็เปียกน้ำเหมือนกันเนาะ
อุ้ย กำ
น้ำลายเปียกหมดแล้ว
ต้องถึงหูพี่เอียดต้องถึงหู เฮ้ย เต้
เฮ้ย
เต้มันบวนเนี่ยไอ้หยังอยู่นี่
กินมะเขือส้มอยู่
ปูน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 เปิดจำเปิดแตงแข็งไอ้หยังบอกพูดแตงกับสุดแล้ว
ไอ้หยัง เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หยังไผ่มาจ้ามาแตง
ปวปวปวจำจำแตงแตงไอ้มุกแข็งแข็งอ่อนอ่อนจำกับพูดแล้ว
มึงใจเย็นๆดิแพงกูจะเป็นลมกับมึงเลยนะโอ้ให้มันเป็นกรรม
ไอ้ขวัญกับพี่กุ้ง
ไอ้หยัง
ไอ้หยังบอกว่าแข็งแข็งอ่อนอ่อนจำจำแตงแตงกับปุ้นน่ะ
แข็งแข็งอ่อนๆจ้ำจ้ำแตงแตง
แต่ เอาเอาน้ำลายลูกผมมี
ฮ่า ประเดี๋ยวนี้กูมากินแล้วมาเสียซ้อมมาแช่มันยังยังโอ้นะโมสังโฆอีแพง
ไป ไปไป ไป ไป ไปปูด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 ไปไป
แต่ป่ะ เดี๋ยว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 อีแพง
ไปไป
มึงนี่ผ่านหลายเตื้อละ
อืมรอบนี้น้องบอกพลาด กองแล้วกองแหมกองแล้วกอง
จะไปเฮืออย่างเข้าแล้วนะ
มาเหมือนไป
มึงกองแน่นะ
กอง
กี่เตื้อ
กองเสื้อนี่สุดท้ายไป
อ๋อแข็งแข็งตั้งแตงปโดบาดมาปอน้ำลายเข้าใส่ตัวกูจะไปเหนี่ยวหัวมันกูขอพักก่อนนะว้ายอีแพงมึงกระดาษได้ไม่ได้ไม่ได้
มันจะเข้ากว่าเนี่ย
ไอ้ขวัญต้องให้มันตั้งๆก่อนกะ
แล้วมันจะเข้าพอ
เข้าเข้าเดี๋ยวกันเนอะ
มันบักแข็งเนาะมันอ่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำลายเข้าจุบก่อน
เออน้ำลายเขาจุบนี่เข้าเนี่ยเนาะ
นี่นี่นี่
เออเออถ้าน้ำลายเขาจุบนะมันเอาเข้าเลิกๆมาก่อน
เข้าเลิกๆเพราะว่า
ปวดมัน
มันจะรูดอะกะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าละเข้าละ
โอ้ยมันจะรุดเอาเข้าเลิกๆเข้าละเข้าแล้วโอ้ย
นี่เข้าแล้ว
ส่งเอาอย่างกันไอ้อย่างเข้าอีกห้อง
เฮ้
เรื่องงานมาเดียวเนี่ยฮะ
เนี่ย
ใส่หูเข็มอีปี้หยัง
ใส่หูแหม
เออ
เอาจะยิบผ้าคลุมลำโพง
เนี่ย
ฮะ ละไอ้อย่างตั้งตั้ง
โอ้ก็แปลงเนี่ยตั้งถ้าบัดตั้งมันก็ไปซุกได้ยัง
แล้วมึงเอาไห่มาเน่าน้ำน้ำลายผู้รู้
โอ้อีปี้ ก็จะใส่หูเข็มมาก่อนต้องเอาน้ำลายเข้าใส่อีปี้มันเกยเนี่ยไก่ปี้เกยเนี่ยก่อน
เออเกยกะ
นะ
ก็แน่กะ
ถ้าน้ำลายเขาใส่แตงจุบมันก็เข้า
เข้าแล้วก็ต้องจักก่อนมันจะรุดอ่ะ
เออเข้าเลิกๆแล้วก็จัก
อ๋อไม่ได้สู้หูเข็ม
ชุบเข็มช่วย
หูเข็มอีปี้ว่านี่หยัง
มันจะเย็บผ้าคลุมลำโพง
จะยิบผ้าเนี่ย
อ๋อกะ
นี่อย่างเดียวเนี่ย
เออ
โอ้
อีแพง
โอ้
มึงแหมแล้ว
โอ้
ไหนบอกว่ามึงกองข่าวมาละดีอ่ะ
กองแล้ว กองแล้ว
แล้วมึงยังเป็นอย่างนี้
กองแล้วน้องกองแล้ว
กี่เตือแล้วมึงเนี่ย ลุง กำนี้จะเป็นแย่อีแหมซ้ำเนอะ เข้าใจผิดหมดหูก็
อันนี้ปีกันเนี้ย ฮ้อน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 ก็ฮ้อนเฮ้ยเฮ้ยฮ้อน
เฮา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 มันนั่นเข็มจะแตงมือกู
โห เดี๋ยวเดี๋ยว ทุกเข้าหูแป่งตั้งๆแข็งๆลายเขาจุบ
อืม เออ เออก็
แล้วมันก็เข้าละ
ก็ย้อนสู่เขาโอ้ยอะกะข้าถึงเข้าใจสู่พิษเขาน่ะโอ้ยเฮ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 ้ยคนไหนก็ได้ สูเนี่ยปัญหาตลอดเลย